ไปดูวิธีสุดง่ายในการออกแบบวอลล์เปเปอร์เส้นสายไล่เฉดพร้อมโลโก้ Apple สุดสวย ง่าย ดี ฟรี งานนี้ห้ามพลาดครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยแนะนำเว็บโหลดวอลล์เปเปอร์สวยๆ แบบลายเส้น ที่มีการเล่นเฉดสีสวยสด มีเสน่ห์ด้วยพื้นหลังสีดำที่ไม่เพียงขับสีวอลล์เปเปอร์ให้โดดเด่น แต่ยังช่วยประหยัดแบตเตอรี่ให้กับเราอีกด้วยครับ แต่วอลล์เปเปอร์เหล่านั้นเราต้องไปเลือกโหลดแบบที่ทำสำเร็จ ไม่สามารถเลือกอะไรได้ครับ แถมมีสำหรับ iPhone บางรุ่นเท่านั้น แต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปออกแบบ ไปเลือกวอลล์เปเปอร์ได้ตามใจเรา และยังเลือกให้เหมาะกับขนาดหน้าจอ ตามรุ่นของ iPhone ที่เราใช้ได้อีกด้วยครับ เราไปดูวิธีง่ายๆทำเองได้ฟรีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป Safari ขึ้นมา แล้วเปิดไปที่เว็บ iPhone 10 Wallpaper ลิงก์จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ด้วยเว็บนี้เราสามารถออกแบบ Wallpaper เส้นสาย พร้อมภาพแบ็กกราวด์สวยๆ เป็นโลโก้ Apple ตามที่เราต้องการได้ง่ายๆเลยครับ เราไปดูวิธีใช้กันเลยครับ เมื่อเปิดเข้าไปที่หน้าเว็บในหัวข้อแรก Choose a device เราสามารถแตะเมนูด้านล่าง แล้วเลือกรุ่นของเครื่องและรูปแบ็กกราวด์ที่ต้องการได้เลยครับ ระหว่าง XS Max with Apple Logo ซึ่งจะมีเส้นสายรอบๆ พร้อมโลโก้ Apple ตรงกลางหน้าจอ หรือเลือก XS Max แบบนี้จะไม่มีโลโก้ Apple ครับ หรือเลือก 10/10s แบบมีโลโก้ Apple หรือ 10/10s แบบไม่มีโลโก้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือก 10/10s แบบมีโลโก้นะครับ เมื่อเลือกแล้วแตะเสร็จสิ้น ทันทีที่เราเลือกตัวเลือกแรกแล้ว แล้วแตะเสร็จสิ้น ถ้าเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่าง จะเห็นว่าตอนนี้ตัวเว็บได้สร้างภาพวอลล์เปเปอร์ให้กับเราแล้วครับ โดยเป็นวอลล์เปเปอร์เส้นขอบที่มีโลโก้ตรงกลาง และเป็นแบบสีเฉดเดียวครับ แต่เรายังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกเยอะเลยครับ เราไปดูที่ตัวเลือกถัดมา Choose a Color ให้เราเลือกสีที่ต้องการได้ครับ เมื่อแตะเปิดเมนูจะเห็นตัวเลือก 4 รายการ รายการแรก Solid Color สำหรับการเลือกสีใดสีหนึ่งแบบเดี่ยวๆ เราลองไปดูตัวอย่างกันครับ เมื่อเลือกแล้วให้แตะเสร็จสิ้น จากนั้นในรายการ Change Color ด้านล่าง เราสามารถเลือกสีที่ต้องการใช้ได้ครับ ด้วยการแตะเลือกแล้วเลือกโทนสีที่ต้องการได้เลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นเรายังเลือกระดับความเข้มได้อีกด้วยครับ เมื่อได้ผลลัพธ์ที่ต้องการแล้ว แตะเสร็จสิ้น เมื่อเลื่อนลงไปดูด้านล่างก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ต้องการแล้วครับ เราไปดูตัวเลือกสีอื่นๆกันต่อเลยครับ ครั้งนี้เราเลือก Two Color Linear Gradient สำหรับการไล่เฉด2สีครับ เมื่อเลือกคำสั่งนี้แล้วให้แตะเสร็จสิ้น จะเห็นว่าตอนนี้เรามีแถบสีให้เลือก2สีครับ เราไปเลือกสีแรกกันก่อน เมื่อได้สีที่ต้องการแล้วให้แตะเสร็จสิ้น จากนั้นเราไปเลือกสีที่ 2 กันต่อครับ เมื่อได้สีที่ชอบ สีที่ต้องการแล้วให้แตะเสร็จสิ้นครับ เมื่อเลื่อนลงไปดูหน้าจอจะเห็นผลลัพธ์ที่แสดงขึ้นมา เป็นภาพวอลล์เปเปอร์ที่มีการไล่เฉดสีตามที่เราเลือกแล้วครับ สวยน่าใช้และเลือกสีที่เราต้องการได้ตามต้องการครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เรายังสามารถแตะแล้วลากสไลเดอร์ด้านล่าง เพื่อปรับตำแหน่งการไล่เฉดสีได้อีกด้วยครับ เราไปต่อกันในแบบที่ 3 Custom Image ที่ให้เราเลือกภาพที่เราอยากได้โทนสีมาใช้ครับ เมื่อเลือกคำสั่งนี้แล้วแตะเสร็จสิ้น เราจะเห็นรูปที่เว็บเตรียมมาให้เราเลือกใช้ด้วยครับ เมื่อลองเลื่อนลงไปดูผลลัพธ์วอลล์เปเปอร์ด้านล่าง ภาพที่ได้ก็สวยดูดีทีเดียวครับ แต่ถ้าอยากได้รูปของเราเอง ให้แตะปุ่มเลือกไฟล์ เมนูจะแสดงขึ้นมา ซึ่งเราสามารถแตะคำสั่งภาพถ่ายหรือวิดีโอใหม่ เพื่อถ่ายรูปถ่ายวิดีโอใหม่แล้วนำมาใช้ครับ หรือแตะคำสั่งคลังรูปภาพ เพื่อเลือกภาพจากแอปรูปภาพแล้วนำมาใช้ครับ หรือแตะเลือกหา เพื่อโหลดภาพจากแอปไฟล์ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกภาพจากคลังรูปภาพ แล้วเลือกรูปมา รูปจะแสดงขึ้นมา และเมื่อเลื่อนลงไปด้านล่าง เราจะเห็นผลลัพธ์ของภาพวอลล์เปเปอร์ที่เจาะช่องเส้นและโลโก้ ดึงโทนเฉดสีจากภาพที่เราเลือกแสดงขึ้นมาให้เลือกใช้ครับ สำหรับตัวเลือกแบบสุดท้าย Custom Fill Style จะเป็นการป้อนข้อมูลการระบายเอง ซึ่งเราสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้ครับ เช่น รูปแบบการระบายและสี แต่วิธีก่อนหน้านี้ทั้ง 3 วิธีทำได้ง่ายกว่า ใช้งานได้สะดวกกว่ามากครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะกลับไปเลือกแบบ Custom Image เพื่อใช้โทนเฉดสีจากรูปที่เว็บเตรียมไว้ให้ครับ เมื่อได้ภาพที่ต้องการแล้ว ให้แตะปุ่มดาวน์โหลด ภาพจะถูกโหลดขึ้นมาแสดงเต็มจอ ให้แตะบนภาพค้างไว้ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะบันทึกภาพ หรือจะแตะปุ่มลูกศรด้านล่าง แล้วเลือกคำสั่งบันทึกรูปภาพก็ได้เช่นเดียวกันครับ จากนั้นให้เราเปิดแอปรูปภาพ เปิดไปที่รูปที่เราดาวน์โหลดมา แตะปุ่มรูปลูกศรด้านล่าง ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะใช้เป็นภาพพื้นหลัง ให้เลือกภาพเป็นภาพฉากนิ่งครับ แล้วแตะตั้งค่า แตะตั้งหน้าจอล็อก หรือหน้าจอโฮม หรือตั้งค่าทั้งคู่ตามที่เราต้องการใช้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกตั้งค่าทั้งคู่นะครับ เท่านี้เราก็ได้วอลล์เปเปอร์ใหม่ที่เราเลือกเฉดสี เลือกสีสันได้เอง ปรับแต่งได้มากกว่าเดิม ทำเองได้ง่ายๆ ดีและฟรี เพื่อนๆที่อยากได้วอลล์เปเปอร์แบบกำหนดเองแบบนี้ ไปสร้างไปออกแบบกันได้ตามใจต้องการเลยนะครับ ลิงก์ของตัวเว็บจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ